สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับแพรอีกแล้ว แล้ววันนี้เลยแพรจัดรถ segment หรูแบบผู้บริหารมาให้กับเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันยี่สิบ สีขาวแบบนี้เลย ใครที่ตามหาอยู่รถหรูแบบนี้ไม่ควรพลาดมาดูออปชั่นกันสำหรับคันนี้นะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ มีไฟ daytime ให้พร้อมเลยแล้วดูในโคมไฟนี่นะ ดีไซน์สวยหรูหรามาก ตัวกันชนเนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยและได้เป็น กระจังหน้าสีเทาตัดกับสีตัวรถเข้ากันได้ดีมากตกแต่งหรูหราเลย และดูในส่วนของดีไซน์กระจังหน้าตรงนี้นะ เป็นสีดำ piano black โลโก้อยู่ครบชัดเจนหมดเลย สปอตไลท์ตรงนี้ต้องบอกว่าได้เป็นแบบไฟ แอล อี ดี ด้วย และในส่วนของล้อตัวนี้เนี่ยได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก มาพร้อมกับยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ สี่เส้นกันไปเลย ดิสเบรกสี่ล้อ ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมีมาให้พร้อม และตัวนี้ได้เป็นพับปรับไฟฟ้านี่มาดูที่สัญลักษณ์ ตรงนี้นี่เป็นตัวเซ็นเซอร์เตือนระยะรถเข้ามาใกล้เรานะ มาต่อกันที่ในส่วนของมือเปิดตรงนี้ได้เป็นโครเมียมและดูภายในบอกเลยว่าหรูหรา ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ และในส่วนของคอนโซลนี่ต้องบอกเลยว่ามาแบบหรูหรามาก มีไฟ ambient light มาให้พร้อมเลย จอเดิมจากโรงงานแบบนี้ออปชั่นมาแบบคุ้มค่าจัดเต็มพวงมาลัยได้เป็น multifunction กระจกได้เป็นกระจกตัดแสงพร้อมให้แบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้าง ตัวนี้นี่ได้รถโครงสร้างสวยเดิมรอยอาร์คเนียนๆสวยๆแบบนี้การันตีว่าไม่มีตีลังกาชนหนักหรือพลิกคว่ำมานะ ดูตามซอกได้ หัวน็อตไม่เคยโดนประแจไม่เคยโดนขัน และได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ แท้ สัญลักษณ์มอกทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนหมดเลย มาต่อกันที่ในส่วนของด้านท้ายกันบ้างสำหรับฝั่งผู้โดยสารด้านหลัง มาพร้อมออปชั่นหรูหรา ตัวเบาะนี่ต้องบอกเลยว่าได้เป็นเบาะหนังสภาพดีๆ ตึงๆแบบนี้เลยตัวหนังนะ และเดินด้ายตะเข็บเป็นสีน้ำตาล มาพร้อมกับแอร์ตอนหลังให้ บอกเลยว่าเย็นๆ ม่านด้านข้างมีมาให้พร้อม และที่สำคัญตัวนี้ได้ฟิล์มลามิน่ารอบคันกันไปเลย ใช้งานง่ายหรูหรา ออปชั่นดี ตัวด้านท้ายตรงนี้ก็ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันกันไปเลยสำหรับด้านท้ายนี่มีมาให้ถึง สี่ จุด และยังไม่พอเท่านั้นมาพร้อมกับกล้อง built-in ให้จากโรงงานนะ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังมาให้พร้อมเลย และด้านท้ายนี่ สวิตช์เปิดฝาท้ายนี่มีเซ็นเซอร์ให้ตรงนี้เราสามารถสั่งเปิดท้ายได้เองกล้องอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย หรือจะไขกุญแจตรงนี้ก็มีเบ้ากุญแจให้นะครับอ่ะและฝาท้ายนี่มีโช้ครับกันกระแทกให้ซับเลย ตัวนี้รถได้ถาดพลาสติกกันเลอะมาให้พร้อมสวยหรูหรา ไฟเบรกตรงที่สามนี่มีให้พร้อมเลยกระจกได้เป็นไล่ฝ้าด้วย ตัวยางอะไหล่ต้องบอกว่านี่ ได้เป็นยางอะไหล่แบบ full size นะ ล้อแม็กเป็นลายเดียวกับตัวรถเลยทีเดียวสำหรับยางอะไหล่ยังไม่เคยลงดิน รอยซีลทุกอย่างอยู่ครบชัดเจน ไม่เคยติดแก๊สอุปกรณ์เครื่องมืออยู่ครบครัน พร้อมใช้งานได้เลยทีเดียว อ่า เรามาต่อกันที่ในส่วนของออปชันฝั่งคนขับกันบ้างสำหรับออปชันฝั่งคนขับนี่เรามาเริ่มกันที่มือเปิดก่อนเลยสำหรับตัวนี้นะได้เป็นแบบ smart keyless แบบนี้เลยมีเซ็นเซอร์จับให้พร้อมเลยออปชันนี้ แผงควบคุมไฟฟ้าตรงนี้นะ ได้เป็นสีดำ piano black และได้เป็นกระจกไฟฟ้าแบบออโต้สี่บานเลย central lock มีมาให้พร้อมและตัวนี้เป็นสวิตช์ล็อกกระจกให้แบบนี้ กระจกพับปรับไฟฟ้ามีเป็นโหมดออโต้ได้ด้วย ตัวนี้เป็นตัว set memory เบาะสามารถปรับเซตได้ สอง ตำแหน่ง สอง จุดกันไปเลย ออปชันดีตัวนี้นี่มาพร้อมกับระบบการลื่นไถล auto stop ตัวนี้เป็นเปิดฝาท้ายและเปิดถังน้ำมันนะครับ Engine Start อยู่พร้อม พวงมาลัยได้เป็น multifunction แบบนี้และตัวพวงมาลัยนี่เป็นหุ้มหนังสวยๆ แบบนี้เลย เลขไมล์เข้าศูนย์ service ตลอดอยู่ที่ สองแสนหกพัน โล ได้ระบบสั่งการด้วยเสียง แอร์ดิจิตอลแบบนี้ และกล้องถอยหลังมีมาให้พร้อมเลย สามารถปรับมุมมองได้นะ ระยะใกล้ระยะไกลและมีเส้นนำสายตา ภาพความละเอียดคมชัดเลย ซี ดี เอ็ม พี สาม รองรับหมดสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ออปชันฟังก์ชันจัดเต็ม และที่สำคัญมี wireless charge มาให้พร้อมใช้งานได้เลยนะตัวนี้ ดันเป็นเก๊ะได้หรือต้องการเป็นปุ่มชาร์จใช้งานได้ Power Outlet มีมาให้พร้อมและ ยู เอส บี สาย เอ ยู เอ็กซ์ มีครบครัน น่าใช้งานเลยฟังก์ชันดี เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า และเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง มาต่อที่ส่วนของห้องเครื่องเลยสำหรับตัวนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะ และตัวเครื่องเดินเรียบนิ่งแบบนี้เลย ไม่มีเยิ้ม การันตีโครงสร้างดูในส่วนของเบ้าโช้คนะ ได้รถสวยเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมๆแบบนี้ แอร์เย็นจนหนาวเลย น้ำยา coolant ดูแลมาอย่างดี ฉนวนกันความร้อนอยู่สมบูรณ์ไม่มีเป็นขุยไม่มีขาด รอยอาร์คทุกอย่างเนียนๆ สวยๆ แบบนี้เลย โลโก้อยู่ครบชัดเจนหมดฝากระโปรงเป็นแบบค้ำโช้ค ใครที่กำลังตามหารถหรูไปใช้งานแพรบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันยี่สิบ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าสนใจผ่อนฟรีดาวน์นะ อยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น ไม่ต้องใช้เอกสาร ไม่ต้องใช้คนค้ำ และไม่ต้องใช้เงินออกรถ ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวในการออกรถ ใครสนใจ รีบทักเข้ามาได้ทุกช่องทางของบริษัท thorauto เลย และใครที่จองออนไลน์มานะ รับไปเลยของแถมเป็นกล้องบันทึกหน้าหลัง หรือจะเลือกเป็นพรม diamond cut ก็ได้กว่า ยี่สิบ เฉดสี มีการันตีโครงสร้างให้ใครสนใจรีบทักมาวันนี้แพรต้องขอตัวไปก่อนขอบคุณครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรมไดมอนด์คัทหรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ